คือ แสบกำลังหาวพ่อกำลังฮอต เล่นแข่งกันกับยาย <laughs> ฮะซื้อฮะซื้อเฮ้ย <laughs> แสบขี้ดื้อ
พอละพอละ
มันละเมยนะโลหะเด้
ป่าเรียนนะพ่อพ่อก่อนพ่อก่อน
เมยเมยเห็นบ่สีแล้วน่ะ
พ่อก่อน มาเดี๋ยวจะพา
เล่นเมิดมือ
โอ้
ไอพ่อมาฮอดแล้วพ่อมาฮอดแล้ว
เรียน
<laughs>
แข่งกันมันละมึนจ้ะ
เพิ่นหาว หาพ่อเพิ่น ฮะซื้อฮะซื้อ
มันเมื่อยนะพอแล้วพอแล้ว
พอละลูกพอละพอละ
พักผ่อนค่ะพักผ่อนค่ะพักผ่อน พักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อน นั่งดีกว่ามัน
เนี่ยยายนั่งแล้วฮะนี่
นั่น
กินน้ำบ่กินน้ำบ่
เป็นลม บอกรถบ่ลูกเอามามายายพากลับมา
รถ
เอามา
ยายเป็นลมแล้ว
บอก
รถนั่นละ
นั่งรถบ่ดึงมายายจะขาโบนี่เร็ว
ซื้อซื้อ
ดึงออกมา
ดึงออกมา
มาอีก เออมา
ทับติดหมอ <laughs>
ครับ
ทับ
เอาเร็ว
มันไม่ได้ทับแต่ละที
บู
นี่คุณยายขี้ของทิพย์แล้ว
ถอย
โอ้ถอย
ปีป
ปี๊บปี๊บีป๊าป้าขับรถจะเลยลูก
ทับตีนมันเนี่ย
เออเอามานั่งนี่นั่งนี่ มาแล้ว
นั่นป้ามาแล้ว
เออเรียน
ป๊าป้ามาแล้วเราเห็นบ่นั่นรถเพื่อมา
เรียน
อุ้ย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  หืมหืมหืม พอเพิ่นมา ป๊าป้ามาแล
โอ้คน้มาเลยโอ้คนมา
ว หุ่นเสียบเท้าพอ
โอ้ฝนบ่
<laughs>
ยากแก่เลย
เสื้อ ออกป้าดู ดูจุดปุดปุดเพิ่นเห่า อ่ะเปิดประตูให้ป้าก่อนเร็วๆ เปิดเป็นบ่ที่เปิดเป็นบ่
เอาเด้อ สวัสดีค่ะผมเด้อ สวัสดีค่ะผมเด้อ
เปิดเป็นบ่เนาะ
ฮะ
หืมหืม แม่เพื่อนนะ หืม
เออมา เอาเออมา
เอาหาป้าป้าเด้อ
ปากแผล
เร็วๆนี่หาพ่อพ่อเอาไปเบิ่งลูกมีอยู่บ่ละรถนะ
หอมเอาหอมเอา
เอาพ่อดู เจอ
พี่ก็หนุ่มมาพี่มาพี่ มัดลูกมัดมัดพี่โจเข้าไปเรื่อยๆกลับมามาได้
ป้ามาแล้วเอาไปเบอร์ดิเอาป้าป้าได้ขนม
เอาแล้วเอาแล้วเอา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 
แล้วก็มาฮอด
จ้าแม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแฟนคลับ
สวัสดีดูสวัสดีค่ะ
เออนี่พ่อข้าง
ดูดู
นี่
เรียนหาวเลย
แล่นเมิดมือ
เอาสวัสดีค่ะก่อน
มาเบิ่งดูเลยได้ตัวนี้ได้ตัวนี้
อะจุ๊บจุ๊บ หุ่น
สวัสดีบ้านมาเร็ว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  สวัสดีค่ะก่อนลูก
นั่งทาพอ
เร็วเอ๊ะตัวนี้เหรอเอ๊ะตัวนี้เหรอสวัสดีค่ะก่อนค่ะคนเก่ง
กินข้าวกินไก่
อ่ะสวัสดีค่ะอู้ลูกกับสวัสดีกับพ่อกับพี่ส้ม
กิน
อ่ะสวัสดีเมื่อ
จ้า
มาแล้ว
สวัสดีเมื่อสวัสดีค่ะ
แน่เจ้าสวัสดีพอ
อ่ะจุ๊บจุ๊บกันนี่จุ๊บจุ๊บกันนี่
อู้
ป้าอู้เห็นได้แท้
ยเพิ่นกอดกันจุ๊บพ่อผม
เห็นได้ดิ
แล้วฟ้าเอายังก็ไปเอา
เอาอยู่ปึงปึงอยู่
คิดถึงพ่อไหม
อะจุ๊บพ่ออีดูอันจุ๊บเสลอจุ๊บเสลอ
มาไหมปุ๋ยถวายเด้อนี่มาไหมปุ๋ยถวายเด้อหนูจะมาหมดนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แวะชิมมาแซ่บ
ขอบคุณค่ะตัวลูก
อะเซอ
ชมบ่
เอาปอนพ่อฮะนี่
อันนี้ของแม่
ชมบ่
โอ้กินแล้วกับปอนพ่อ
ขี้ดื้อ
อุ้ยเอาละนี่เอาละนี่
นะเอาอีกแล้ว
ยังมีเจ้าเจ้าเธออยู่
พี่เว้ย
พอเสียบเสือกับมาฮอด
ปกติแล้ว
หรือเกียงไข่มดแดงซื้อผักหวาน เสือก็มาฮอด
อร่อยจังเลยลูกอร่อยจังเลย เอาเลยเอาเลย เอาเลย
เสียบได้ขนมหลายเถอะเด้อ
แม่ ออกมาจากบนบ่ายสามไม่ไปหอดเนี่ย
ฮะ
อร่อยจังเลย
เราจะติด
มันจะกินองุ่นบ่ลูก
อ๋อ มันจะควรเปลี่ยนหมอวันนี้
เสียบกำลังคนขนมพ่อ
มะขามถึงมะขาม
ขนมข้าวก้นบาทปุ๋ยถวายนะครับผลไม้เพื่อนยังเป็นเสาไปจังหัน
สมัยก่อนน่าจะกินข้าวเนาะหรือว่ากินเลย
เออได้ทัน
เก่งเร็ววันกันนี่
ครับ ฝากกดติดตามในเด้อแม่นพอพอเสียมีอยู่ก็อยู่โลก ฝากติดตามนะครับ
อ๋อเป็นน้ำเน็ต
แม่มานเพิ่นเมยเพิ่นอาจจะไม่ลงคลิปดู
ไหนลูก อัน
อ่ะฮะ
เอาสองอันโอ้บนจะได้สอง
แต่ก็ไปทำงาน
อ่ะป้อนพ่อดูป้อนเสลอ
อัน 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 อุ้ยเอาเลยไปป้อนพ่อไปป้อนพ่อไป
เดี๋ยวกินไอ้ทำท่า ที่เด็ดทำท่าขิด
จุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อก่อน
อ่ะจุ๊บป้าก่อนจุ๊บป้าก่อนดู
จุ๊บจุ๊บพี่ก่อน โอ้ยจะคักเด้อจะคักเด้อเฮ้ย
ชื่นใจจังเลย คิดถึงพ่อไหม คิดถึงพ่อไหม กินเลยค่ะหนูกินเลย
โอ้ยคำใหญ่น้องที่พี่กี้
นาเล็กลิ้นของทิพย์นาเล็กยังกล่องลิ้นน้ำทิพย์ละ
เอาแล้วไล่เลยไล่ตามเลยตามเลยตามเลย ไม่ออกไปนอนเด้อยันหมัดยันมดกัด
หยุดหยุด
ทิพย์ทิพย์เออป้าป้าไม่ได้ไปผือ
เด้อ อืมปลาไม่ได้ไปเด้อ
ยันแต่พ่อไปป่าอะไรมาแม่
มาเด้อมาเด้อ
เพิ่นไปเฝ้าประตูพ่อเพิ่นปิดรถเอาไปปิดรถ
รู้ข่าวได้เลย
ได้แล้ววะ
<laughs> ญาติของลิ้นหลานละ หักเลย
จุดจุดจุด
เอาซ้อนซ้อนท้ายซ้อนท้าย
ง่อยง่อยจับบ้านเร็ว
เออ
นี่แม่นี่แม่ยายสอน ช้อนท้ายช้อนท้ายจับบ้านนะเล็กเด้อจับบ้านนะเล็กไว้จับไว้ ไปเลยไปเลยจับดีๆจับดีๆลูก
ยาน
โอ้จะเป็นสถิตนอน
ถอยถอยถอย
พอเชียบมาฮอดแล้วแล้วกำลังจะกินข้าวแรงเด้อ
ไม่เอาเชงลงไปไล่เลย
อุ้ย
เพื่อนลาเด้อกินข้าวแรงเด้อจ้าแฟนคลับ
มาเด้อมาเด้
พอเชียบมาฮอดแล้วกำลังจะกินข้าวแรง
อ คุณน่ะ
กินไข่มดแดง
หอมแกงผักหวาน
ซื้อผักหวาน กับมกหน่อไม้
หอมหอม
ผักหวานสดสด เออสุกแล้วล่ะวะ
เด้อจ้า
ไม่ได้สุกดิบ
แซ่บ
ทิพย์ มึงดูนะลูกมึงดูโอ้ยสวยจังเลยพี่คนนี้สวยจังเลย
แซ่บติดโซเชียลแล้ว
สวัสดีค่ะลูก
แซ่บมันถึงได้เบิ่งแล้วครับนี่มันได้เบิ่งฝีมือ
หมดหมดฤทธิ์แล้ว
เมยเรียน
เรียนทาพรแต่ถึงโอ้หมดฤทธิ์แล้ว เหนื่อยเปล่าลูก
ผู้ใจอยู่แม่พ่อ
เลย
กินข้าวจ้า
เอาแม่ก่อนเราไปแม่ก่อน พี่คนนี้สวยจังเลยเหมือนน้ำทิพย์เลย
นี่บังเด็ดน้อง อันนั้นค่ะเอ้ยดู
น้ำมาพี่น้ำพี่
เอออย่ามาพี่อย่าไปอีอย่ามาพี่
ไม่ทำอะไร
กับตีตีไม่เป็น
ไม่ใช่ไหม
อ๋อเคยตี
เอานะ
โอ้จะมีอะไรตี
เออการมันไม่เป็นเนี่ย
เรียกมันจะว่าจะตีไหม
โอ้
ไม่โดมโดมมัตแนว
โหมันจะลงมาแล้ว
โดมมัตแนว
เออมีถามเรียกสีมือไหมมันจะ
อ๋อ อาจารย์
เรียกทีน้ำตี
ประตูประตูประตู
โมสู้คือที่นี้ครับผู้มือใส่ชัด
นะไปเหยียบแน่มาอย่ามาอ๋ออ๋อ
ถือน้องลูกถือน้องน้องก็เหยียบขายายไปเลย
เขาแฟนคลับกินข้าวกันแล้วแฟนคลับกินข้าวกัน
มา
มามาเหยียบเหยียบพ่อนี่แล้วมาเหยียบพ่อนี่แล้ว
เหยียบขาพ่อไปเลยพ่อเมื่อยขาแล้วเลย
มาเหยียบพ่อเมยแล้ว
ช่วยเหยียบขาให้คุณพ่อหน่อยบีบบีบนวดนวดแบบไหมลูก
คนสวยแล้ว
เอาใส่เลยเด้อเอายายอุ้ยเอายายจับหมุนไปเลยเนี่ยเอาไป
ไปไปนำพ่อไป
เร็วๆใส่ขาเลยเด้อใส่ขาพ่อเลย
เงียบเรียวอยู่
เออนั่นเร็วนั่นเร็วนั่นเร็วโอ้ยเก่ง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 
นั่นให้แม่บังบ่ลูก
อืมไม่บาง
เหยียบตีพ่อ
กินชมพู่ไหมคะลูกป้าจะปาดชมพู่ให้กินชมพู่ไหมคะ
ไม่ต้องตลอด
กินผู้เนาะ
แม่ไม่กินได้
ผู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวพ่อให้โนโนโนไม่กินเยอะ เอาเอาใส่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 
การวันมันอ่อนน้องไง
มาเด้อจ้าแฟนคลับกินข้าวเด้อ
เด้อกินข้าวเด้อ
ยายลงมือซื้อแล้วไม่กินเด้อลดหุ่นลูก
อร่อยนิดกัน
ดูดู ดูดูยังไงกิน ส่วนโอ้ยยกมือสัญญาณกัน
ยังกูนะ
เดี๋ยวพ่ออยู่อ่ะ
ป้าป้าเอสเลยป้าเอสเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออยู่อ่ะ
เออเอออ้อยเลยพอแล้วพอแล้วเมียวเลยนะวายเมียวมาเหยาเมียวมาเหยาอุ้ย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  เออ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 นั่นแหละอุ้ย
อืม
เราพอฟังแม่ไปเที่ยวงานน่ะสะลือเขาฟ้อนสะลือ
มาเสียงกัน
อืม
เขาฟ้อนสะลือพอพอดูเราพอฟังดู เนาะเขาฟ้อนงามแต่เนาะที่ไปเบิ่งระวงผอมพูเนาะ
หอน อย่างไม่มีหัวบอลแม่นะ
ไม่มี อืมอืมโอ้ยเขาเต้นระวงเลยเนาะ มีแต่คนสวยๆเนาะลูกเนาะ
มันเขาก็มะม่วงสุกดอก
เสียดายพ่อแสบไม่ได้มูนะหางเลยเสียดายไม่ดี
หืม
ตีกันจะได้เรียกมา
กินข้าวกับมะม่วงสุกเด้อจ้าแซ่บ เปิดแอร์หมุน
ขึ้นมาเลย
แล้วคนแก่ๆทั้งหลายนะ
เอาผู้เฒ่ามาตีกัน
โอ้โห อืม
อะไร
หน่อยไหล
ไปเลย
ไหลมันได้หมดมันมีเขาเลยดีแต่เทบานผู้เฒ่าได้ทะลุ หาย
ผู้เฒ่าแล้วมัน
ผู้เฒ่ากินกัน
เท่ากับมีเท่ากับเท่ารุ่นแม่เนี่ยนะ
มี
อุ้ย
มี
ว่า
มีสุมุนเต็นมาตีจาละวงอ่ะ
เออ เสียตังค์เจอเพิ่มบอก
แล้วก็
มาทางผีก่อนเลย เบิ่งบอกมึงกลับบอกว่าเบิ่งยายมึงกลับมาเออพวกเราเยี่ยมมึงสนั่นเลย
อืม
อันนี้บอกลูกไหนไหนไหนดูพ่อสิลูก
ได้มันมีมันมี
หุย
ซื้อกล่องโฟมแจกกับ
ลอยน้ำก็เป็น
น้ำส้ม สามลังสี่สี่ลัง
โอนเงินให้เราบอก
อุ้ย สวยจังเลย
เจ้าบาท
พัน เอ็ด
อืม
พอดี
น้ำส้มสามลัง ของเพื่อนนะของเหล็กกลัง
อืม โมทนาบุญเด้อผู้โอนเงินมาทำบุญนะครับ
พี่เตี้ยจากนอร์เวย์เพื่อนกันละไทย
การวอเตอร์กอง
พี่ตีเพิ่นเอ็ดลงทานนำเจ้าวันเสาร์นี่ละไทยเบิ่งเด้อเจ้าลงทานวัดหลวงปู่เขียน
ไหนลูก โอ้ โอ้เออใครเดินงามแต่ว่าแม่เพิ่น
ครบรอบวันเกิดเพิ่น
แม่บ่นะลูกเฮ้ยใส่นี่
ว่า
เสียงพัดลมมีเขากล้องครับ แม่เปิดบอก
นี่มันเบอร์ของค่อย
แม่บ่นะนี่นี่นะที่บ่ ที่โอ้ยเหมือนหนูเลยเนาะลูกเนาะ
มาตีอืม เป็น
เขาไม่ไปสมัครไว้เขา
ซื้อเครื่องไหม อืม ออกออกจากเมลวันนี้มันมันล็อกอินเมล
จิ้มหนูจิ้มจิ้มจิ้มจะเลยเลยไอ้ลูก โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยที่พูดอะไรนะลูก กินขนมไม่กินไม่เอา อุ้ยนี่ไงมีอันนี้ด้วยนี่ลูก
เพชร
ปลาไก่บ่
อืมอันนั้นเพชร
อ๋อนึกว่าปลา ปลาลูก
แล้วลงให้คิวที่ปล่อยข้างหลัง ลงที่ปล่อยข้างหลัง
อืม
รอน้ำคุณแม่เลไลนะ นาฬิกาเพิ่นมากอยู่เด้อแม่ ไม่เป็นไรแม่นะ
อ่าขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เวลาเพิ่นมักดูสีดำ
อืมดำก็เขียวมา
นี่เด้แม่นาทีไอ้นี่ไอ้นี่มันมันตายแม่นาฬิกาสีไอ้นี่เสือท่าทาง
อืม
อุ้ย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 
ตั้งอยู่ดีเลย
ที่ไม่กินข้าวบ่ลู กินข้าวสิคะ
โอ้ยไข่ดาวทิพย์ดิไข่ดาวทิพย์
ไอ้ดาวกับไข่ตุ๋นอยู่เมือง
โอ้ยเก่งแท้นี่นะเล็กความเข้าทิพย์
จอชัดๆเลย ถ้าเราสมัครทันโปรมันจะได้เงินโทรฟรี สองพันสี่ร้อย บาท แต่เขาไม่ทันโปรโปรมันหมดเดือนมกรา
อืม มาซื้อวันที่หนึ่งกุมภา
อืมแต่นี้แต่ตัวนี้มันมันก็ มันก็คุ้มอยู่มันมีเน็ตเน็ตให้เดือนนึงอยู่
เร็ววะ
ก็โอเคใช้ได้อยู่
เดือนเดือนหน้าห้าก็ได้เติมอีกร้อยหนึงบ่
เปิด YouTube ได้อยู่ด้วยฮะ
เดือนหน้าก็เติมเดือนละร้อยบ่ที่นี่
เออมันตัวเพิ่นเช็คเอาดอกจันหนึ่งสองสามดอกจันมันจะเช็คโปรโมชั่นเสร็จแน่ๆ
อันนี้ได้ซื้อโทรศัพท์
พอเห็นมันคุ้ม
ได้ของไปของยูทูบเป็นอยู่แล้ว
เคยเห็นมันจุ้ยชื่อคุ้มก็เลย
ถูกมุกยูทูบ
ถูกมุกเอช
โอ้ยอย่า ลงแม่อีผาอีอีตู่เนาะ
แม่ลืมจิบเขาเลย
บ่อยไม่กินแล้วกิน กินแล้ว
เขารีเซ็ตได้อยู่ฮะสังขารตัวมัน
จุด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 อุ้ยหนูจะดูอะไรลูก อื่นเราบอกเขานะอื่นเราบอก
แกงมันจะแซ่บแต่แซ่บแต่พอแซ่บคือสิ้นแปดอยู่มาอื่นก่อนนะเพราะท่านไหนล่ามันเมื่อยขับรถมา
เลือกไปตาคืออีไปของเอิญนะ เลือกเติมมา
เอาหอ
ยูทูบเติมไหม
ไอ้นี่ยูเตอร์บอกเอาไปยูเตอร์โอ้ยสโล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 
อืมใช่ไหม อันนี้
เปลี่ยนบ่ลูก ฮะ
อันนี้อันนี้แนวติดฟิล์มหน้าจอมันเลยที่เป็นที่ไล่เลยลอง
สีเดียวเนี้ย
ติดมือให้
เอลูก
มันจะเป็นต้องติดเลยหรอก
แต่งนี่สู้กันเนี่ย
โอ้ไม่เอานี่สิ
มันมีซิลิโคนมันก็
เอาเออซะ
ซิลิโคนดี
ยายกับเอ็ดไม่เปลี่ยนเลยเออจะว่าเดินไหนจะเดินเลย
เอาไว้เอาไว้
แกง
แช่คลิปว่าในท้องซ้ายแห้งเอาแช่ผ่านโน้ตบุ๊ก
แกงแกง อันสุดท้าย
แช่ผ่านมือถือกับแช่อันนั้นแช่
โอ้เอาขี้เอาเลยเลยเลย หอยแอก็จะแออยู่เจ้าก็ได้นะบางหันก็แอเลยจะจะเปลี่ยนซะ หืม
จะว่าจะว่าใจ
จะบ้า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 
เดี๋ยวจะรีบเปลี่ยน เห็นอยู่ไอ้เสียงว่าว่าสุด
เฮ้ย ตัวอะไรคะ
หลายแล้วเริ่ม
อุ้ยอันนี้เป็ดเหรอคะเป็ดเขียวอันนี้เป็ดเหลืองอันนี้เป็ดสีแดงสีแดงสีเหลืองสีเขียว นี่
กล่องเนี่ย
ไหน เอาอีกเนาะ
เวลาเอาของมาแล้วเอาไปเสิร์ฟผ่าเลยจะไม่ถือฝุ่น
มันตัวปูดบ่
อืมเก้าหมอเลยเนาะ
เออเอาเสิร์ฟของใส่ของจะเป็นได้หลายแนว
ไหน
การฝุ่นกันเพื่อได้ เก็บง่าย
ไอ้เลือตัวไหนมีบ่ตัวนะ
กล้องก็เจอ
อืม แมวโดดบ่
บ่ตัวอีตัวนะ เห็นไหม
เขาว่าจะได้ห้าค่าโทรฟรีห้าห้าร้อยเก้าสิบเขายังไม่ทันรู้จักอยู่ต้องรอจากมือ
กดสิลูก
แต่ก็เปิดเลิกเปิดเครื่องเมื่อวาน
แมวตัวนะ
อืม อันนี้ไม่ทิ้งแล้วไม่ได้ใส่
ตัวตัวตัวอีนั่นเลยนั่นจะเก็บตัวนะ
เดี๋ยวแต่เพื่อนเผื่อมันได้ใช้อันอื่นเดี๋ยวเพื่อนเก็บไว้เผื่อได้ใช้จากเครื่องอื่น
ดิกีตาร์บ่เลย เดี๋ยวซื้อซิมอื่นมาแล้ว
ซึ่งก็ได้หมดขนาดเดียวกัน
นี่ลูก อันนี้ตัวอะไรอุ้ย โฆษณา
โพสทางโฆษณานะ
โฆษณา
โพสโพสไปพอเก็บแล้วแล้วก็เลยไปหนองคายเลยติ
เดี๋ยวเบิ่งดู ไหน อุ้ยเป็ดนอน ไหนไหนที่แมวตดนั่นไหมลูก แมวตดปูด รถไฟจะไปโคราชตดปาดปาดปูด ไหนไหนอยู่ไหนแมวตัวที่ที่ตดนั่นไหมลูก
แสบขับรถห้าหกชั่วโมงยาวไม่ได้แวะเลย
รถไฟ จะไป โคราช ตดปาดปาดตรงราชตรงนี้
จอดแต่เงี้ยวก็ยาวต่อจอดแต่เงี้ยวก็ยาวต่อ
ตัวอะไรช้างบนลูกดูช้างก่อนเนาะ
พี่แต่อาบน้ำแล้วก็นอน ถ้าประเดี๋ยวยังเตยเลย ไม่จะมองเหรอ
เอาแม่ตักไว้อัน
อืมเดี๋ยวอุ่นมือ
อยากจะเพราะว่ามันคนไปหมดละ เมื่อกี้แม่เอ็ดกล่องแล้วเล็กจะกินง่าย
อืม
ไหนไหนตัวอะไรจะมาเนาะโอ้ช้อนมันเพชรลูกมันเพชร
ช้อนเผ็ดลูก นิดนึงไม่เผ็ดนะ
ทำเขาก่อนจะเหอะ
อำเผาก่อนนะนั่นเล็กอย่าง
อ้ำ <laughs> บอกอะไรภาษาเลย
อุ้ยตัวผู้น้องนี่ เรือมาแล้วคนนี้
ตักข้าวไม่แดงเลย อื้อเหรอ
กินเห็ดนะเล็ก โอ้ยมันเผ็ดลูกเผ็ด
อืม
ตอน
เดี๋ยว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 ให้นาเล็กหยิบให้ลูก
ชาเต้าหู้แซ่บ
มันเผ็ดระบ่อยนะ มามายายล้างอยู่มา
ยังยังยังไม่ถึงเลย
เอาที่สูงหน่อยบ่ไม่คือเนาะ
อืม
อ่ะ จะตักอะไรลูก ตักไม่ได้มันเผ็ด อุ้ยช้างอุ้ยช้างยิ้มเลยเห็นฟันเลยเนาะ ไม่ไม่ละเห็นเลยมันผอยโพด เดี๋ยว
อืม
สี่บลู เรียกไม่อันนี้เจอหมด
โอ้ เดี๋ยวมันมันอะไร
เดี๋ยวสั่ง
อย่างนะ
อุ้ย
ไม่ต่างเลยนะแม่มึงดู
เราบอกแม่บอกสนามแล้วมัน ไม่เห็นอุ้ยเป็ดสีเขียวเดินนำหน้าเป็ดสีแดงเดินที่สองลูก อันนี้สีอะไรคะ สีเหลือง สีเหลืองค่ะสีเหลืองค่ะเป็ดสีเหลือง หนึ่งเป็ดสีเขียว เตะบอลทำไม กระโดดลงน้ำลูกจ๋อมอุ้ย
น้ำมันใส่ไวไฟเพื่อนบอก
สีเหลืองกระโดดหนึ่งอุ้ยตัวนี้ไม่ทันเพื่อนเลย
มันเชื่อมได้เชื่อมพอไปไฟของซาผิดไหม
อืม
หนึ่ง
ปิดการเชื่อมต่อไหม
สอง สาม
ไฟ
หนึ่งสอง สามคนยางเนาะน่ะยางอะไร อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่จังเลย
แต่ hotspot เวลาเข้าไปตั้งตั้ง
เนาะ
hotspot ไปตั้งที่ setting มันถึงจะโชว์ถ้าปกติมันมันจะไม่โชว์ในเมนูปัดลงไหม
มาพี่มา ไม่ไม่ยางมาเลยยาง
เอาไปตั้งแล้วมันถึงจะโชว์ ตอนแรกผมโอ้
อย่าเปลี่ยนหมดลูก
ผ่านแล้วอ่ะนึกว่านึกว่าแชร์ฮอต hotspot ที่ไหน
ดิ่ง
เอาไปมาให้ได้อยู่
ดิ่งดิ่ง ดิ่ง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 
จริง จริงจริงไม่
ดิ่ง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 
มาพ่อมาให้คุณยายกินข้าวมาลูกมาเร็ว
ตา
แปลความเต็ม
ก็จ้องแลดูเพราะในหมู่ มีหอยปูปลา
แสบกระเทิน
กากา
แสบเดอะสตาร์แสบกระเทิน
อุ้ยอุ้ย ปุ่นอ่ะโอ้ยมีเป็ดแล้วก็มีปูบนนี้
กินกินอะไร โอ้ยคนหล่อของพ่อเงียบ
คนรอฝากบอกเลยว่าเป็นผู้หญิง
มาเถิกแน่นอนเด้อ แฟนครับพอแสบกับผู้ชายแน่นอนพอแสบน้ำแสบ
โอ้ยยยย
เย็นนะ
เต้นเลยไม่ห้ามลูกไม่ห้ามเอาเลยเอาเลยโอ้มาทันจะหน่วยเหยื่อแต่ปลาแอปเปิลเลย
จ้า
ปลาแอปเปิลบอก
น่าจะโบ
จัมโบ้นมจัมโบ้ ก็จะ
เจียบอีดือเป็น
มีหอย โอ้ขึ้นเอิกแล้ว ม้วนบ่ลูก อุ้ยเป็ดกระโดดเต้นนอน ร้องพร้อมแล้วบ่ลูกอุ้ยเป็ดกระโดดนอน
ภาษาที่ยังแก่
กระโดดบ่ลูกอุ้ยคุณอ่ะ
คือ
โอ้คือเป็ดแท้
ก็มีนมดิบนมตุกแกนมที่เลขสามก็ดีเลย
อุ้ย อุ้ย ขึ้นบกไปแล้วลูก อุ้ยไปอาบไหนลูก อุ้ย
ไอ้บอกให้แม่จ้าง
เป็ดไปอาบน้ำมาละ อุ้ยออกมาจะเลยอีเนาะเดี๋ยวที่นี่ เอาเขาเต้นจะเลยพุ่นอ่ะโอ้
โก
เก่ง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  กำลังเต้นอยู่ในฟ้า
กับเสียบมือเด้อจ้าแฟนครับ
บายบายก่อนแซบ
เอาไปบายก่อนลูกอี
บายบายก่อนเร็ว
ซีบอกว่า
ค่ะเต้น
เอาไปบายเชื่อแฟนๆด้วย
ๆบายบายแฟนคลับก่อนเร็ว
สื่อสื่อจุดยายไรอยู่ไหนอ่ะสวัสดีค่ะ
ๆมาเจอคุณยายคุณยายเรไลเด้
กำลังเงียนเต้นอยู่
อุ้ย
<laughs> ขี้ดื้อ
เบิ้งแน่นี่ร้านโตนี่เอ้ยมันเป็นหยัง เบิ้งแน่นี่เบิ้งแน่นี่เป็นอีหยังนี่เป็นอีหยังนี่อ่ะเต้น
เอาบายบายเร็วๆสวัสดีค่ะก่อน
บายก่อน
สวัสดีค่ะแฟนๆด้วยลูกเร็ว
น้ำทิพย์
เจ็บค่ะติดเด้อพวกกระแสบไม่
ขี้ดื้อ
ๆโอ้ยบุญแน่ บายจะลูกไม่ใช่บายที่เป็นบายแล้วบอก
พอกันคลิปหน้าแล้วจ้ะ
จุ๊บด้วยลูกจุ๊บด้วย
จุ๊บจุ๊บ
ด้วย จุ๊บด้วย
มีฝั่งเฟ้อ
เต้นแฟนเลย